Welcome back to L W C Super Champ, ladies and gentlemen, heading into our next fight here, our sixth bout of the evening, over five rounds of Muay Thai at one hundred fifty-two pounds. Let's meet our first fighter here, fighting out of the blue corner. This fighter is twenty years of age, stands one hundred seventy-six centimeters tall, with a fight record of thirty-three fights and twenty-eight wins. Training out of Beside Warrior Academy. Please give it up for Arman Moradi from Iran.
L W C Super Champ.
และนี่คือนักชกจากมุมน้ำเงินครับ อามาน โมราดีจากประเทศอิหร่าน และมาต่อกันครับกับนักชกมุมแดงกันบ้างอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีจากร้อยเอ็ดประเทศไทยครับ สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เซนติเมตรชกมาแล้วถึง เก้าสิบเก้า ไฟต์ชนะ หกสิบหก และเสมอ สาม นี่คือเพชรสายฟ้าสอจอวิชิตแปดริ้ว from Thailand.
L W C Super Champ.
In the red corner, Pet Saifa Soja Wichit Panlil from Roi Et, Thailand. และกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีครับ ขอเชิญคุณพิเชษฐ์กหกสิทธิ์
มาถึงคู่เอกในวันนี้นะครับเป็นการชกกำหนดห้ายกพิกัดหนึ่งร้อยห้าสิบสองปอนด์ครับ เพชรสายฟ้าสจวิชิตแปดริ้วพบกับนักมวยจากอิหร่านอามานโมราดี
ไปดูข้อมูลของนักมวยทั้งคู่นะครับคู่เอกประจำสัปดาห์นี้ครับในรูปแบบห้ายก มุมแดงก็คือเพชรสายฟ้าสจวิชิตแปดริ้วนะครับ นักชกจอมเก่าวัยยี่สิบเจ็ดปีจากเสลภูมิร้อยเอ็ด สูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดเซนติเมตรครับเก้าสิบเก้าครั้งชนะหกสิบหกแพ้สามสิบแล้วก็เสมอสามครั้งครับ ผลงานล่าสุดแพ้ให้กับแลมโบ้เพชรปตอที่นี่แหละครับ รายการ LWC เมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมา ก็ถือว่าเป็นนักชกมากประสบการณ์ครับ เวทีภูธรนครบาลนี่โอ้ผ่านมาแบบโชคโชนแล้วครับเพชรสายฟ้าคนนี้ ประเภทเขาในเหนียวนึบนะครับมีหมัดมีศอกเสริมอันตรายครับ มาดูว่าวันนี้นี่แม่เพลงเข่าของเขาจะทำงานได้ผลหรือเปล่า ส่วนมุมน้ำเงินนะครับ อามานโมราดีครับนักชกจากอิหร่านอีกหนึ่งคนครับ วันนี้นี่ก็ถือว่าได้ขึ้นชกเป็นคู่เอกเลยนะครับ อามานโมราดีครับ ยี่สิบ ปีครับสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกเซนติเมตร สามสิบสาม ครั้งชนะ ยี่สิบแปด แพ้ ห้า ครับ ฟิตซ้อมที่แวร์ชาร์ดบอริเออร์อาคาเดมี่ ผลงานล่าสุดนี่ชนะซาอิดอัฟซานมาครับติดตามครับนี่คือคู่เอกประจำสัปดาห์นี้
ก็ติดตามกันได้นะครับทุกวันเสาร์นะครับสำหรับ LWC Super Champ นะครับ เราพบกันทุกวันเสาร์ครับเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ถ่ายทอดสดจากสังเวียนเวทีลุมพินีมวยไทยอารีนานะครับทางช่องแปดกดเลข ยี่สิบเจ็ด King of Fighting Sport ครับ คู่เอกกำหนดห้ายกนี้ก็เราจะทำการคัดนักมวยที่เหมาะสมนะครับและดีที่สุดครับเพื่อโอกาสในการชิงแชมป์ของสนามมวยเวทีลุมพินีมวยไทยอารีนาต่อไปครับ เพชรสายฟ้านี่โอ้โหวันนี้นี่ถือว่าเป็นการชกไฟที่หนึ่งร้อยพอดีเลยครับ
อืม
จะคว้าชัยได้ไหม
ครับ
เดี๋ยวอามาโมราดี้จะให้คำตอบครับ โอ้นักชกนี่ถือว่าเป็น ในวัยทีนเอจเลยนะครับวัยยี่สิบปีนะครับอามาโมราดี้ครับ
แต่สูงมากนะครับเกือบเกือบร้อยแปดสิบครับ
ครับ
รูปร่างดีเหลือเกินครับ
ก็แน่นอนนะครับถ้าเป็นนักมวยอิหร่านนี่สิ่งที่เราต้องเล็งไว้เลยก็คือกำปั้นของเขาแหละครับ แหมแต่ก็เชื่อว่า เพชรสายฟ้านี่อย่างที่คุณหนุ่ยบอกแล้วครับภูธรนครบาลนี่ไปมาเพียบเลยครับเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดครับ ประสบการณ์นี่เหนือกว่าแน่นอนครับก็สดอยู่ที่อามาแล้วครับเก๋าอยู่ที่เพชรสายฟ้าครับ
นะสู้กันห้ายกนะครับคู่นี้ มาดูว่า รูปเกมจะเป็นยังไงครับจะจบห้ายกหรือเปล่าหรือว่าจะจบแบบ ไม่ครบยก มีลูกถีบครับ โอ้ดูเนื้อตัวของนักชกอิหร่านคนนี้โอ้โหแน่นปึ๊กเลยนะครับ ทรงนี้นี่หมัดหนักแน่นอนครับต้องระวังครับเพชรสายฟ้า เป็นมวยเข่านี่อาจจะแหมบางทีเครื่องร้อนช้าครับ ต้นๆนี่มักจะรับอาวุธคู่ชกก่อนตลอดนะครับเพชรสายฟ้าคนนี้ แต่ว่าพอจับในได้เมื่อไหร่นี่โอ้โหตีได้ทุกท่าครับ วันนี้จะเป็นแบบนั้นหรือเปล่าครับรับก่อนเอาคืนทีหลัง
ไฟที่แล้วนี้ไปแพ้นักมวยยอดฝีมืออย่างแรมโบ้มานะครับแหมแต่อย่างที่ทราบครับแรมโบ้นี่เป็นมวยฝีมือครับแต่ว่าอามานนี่เป็นมวยประเภทเดินหน้าเข้าหาครับ วันนี้ต้องดูดีๆครับต้องเล็งดีๆการป้องกันตัวนี้ต้องทำให้ดีที่สุดครับนี่ครับหมัดมาแล้วครับหนึ่งสองครับอามาน สับล่างไปครับโอ้แต่สับแล้วอามานนี่ไม่กลัวเลยครับ เดินหน้าเข้าหาตลอดยิงหมัดโอ้ยโดนหมัดหน้าหงายครับ ยังผ่อนหนักให้เป็นเบาได้ครับเพชรสายฟ้า โดนไปก็ยังมีรอยยิ้มให้กับน้อง หัวไปพับนอกครับยักคิ้วให้ทีนะครับอามานครับ ขยับครับสืบเข้าไป หวดล่างครับแหมตอนนี้มีแต่หวดล่างนะครับ ยังไม่มีอะไรมาโชว์เลยครับเพชรสายฟ้าครับ
อืม
หวดไปที่พับนอกอย่างเดียว
ยังดูไปเรื่อยๆครับยังไม่เร่งอะไรมากมายครับทางด้านเพชรสายฟ้า ก็ถือว่าเป็นเกมที่ ต้องใจเย็นสักนิดหนึ่งครับกองเชียร์ของเพชรสายฟ้าครับ เพราะว่าเจ้าตัวนี่ ประเภทเข่าในเหนียวครับบางทีอืมนี่ฮะคือต้องรับอาวุธคู่ชกก่อนครับนี่คือสไตล์ของเขาครับ ยังไม่เอาคืนครับ ดูเหมือนว่า อามานี่อาวุธเยอะนะครับ มีหมัดมีแข้ง ค่อยๆเบียดครับหวดทีต่อยหมัดชุดเอาละครับเริ่มจะออกเน้นมากขึ้นครับอามาน
แล้วดูแล้วเขาไม่กลัวเพชรสายฟ้าซะด้วยครับ วันนี้ก็มาแบบสุขุมเยือกเย็นเหมือนเดิมครับ เพชรสายฟ้าสจวิชิตแปดริ้ว ต่อยหมัดลอดกาไปนะครับจะกระโดดเข่าลอยครับเพชรสายฟ้าล็อกได้ นี่นะครับประสบการณ์ของเพชรสายฟ้านะครับ ก็จะทำให้หนักเนี่ยมันเป็นเบา
ช่วงปลายยกที่หนึ่งครับ ยังไม่มีอะไรมากมายครับสำหรับเพชรสายฟ้าค่อยๆเบียดค่อยๆชน ทางด้านอามานก็แหม หาจังหวะอยู่ครับ หมดยกที่หนึ่ง
กลับมาชมกันต่อนะครับกับคู่เอกครับเพชรสายฟ้าสจวิชิตแปดริ้วกับอามาโมราดีจากอิหร่านครับ ไปดูไฮไลท์ครับยกแรกที่ผ่านมา ก็ยังถือว่าเป็นการ warm up แหละครับ การออกอาวุธของทั้งคู่ครับ ก็ดูว่าคู่ต่อสู้มีจุดอ่อนจุดแข็งยังไงครับแล้วค่อยไปปรับเกมปรับแผนกัน เราเห็นแล้วครับยกแรกนี่โอ้โหหมัดของอามาโมราดีนี่ต่อยได้แม่นยำนะครับ วันนี้นะครับทุกคู่ครับลุ้นรางวัลพิเศษครับ คู่มวยดุเดือดและนักมวยยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์ครับสนับสนุนโดย Global House ครบหลากหลายให้บ้านคุณ ยกสองครับลุยกันต่อ กำหนดห้ายกนะครับย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคู่นี้ครับ
เอาละครับยกที่สองครับมาดูว่าแผนของ เพชรสายฟ้าครับ จะเดินยกไหน เพราะว่าอย่างที่เห็นแล้วครับเอาละครับเริ่มจะออกแข้งมากขึ้นแล้วครับ ขวาสาดยาวๆไป ยังไม่เห็นวงในนะครับเพชรสายฟ้า ตอนนี้นี่เล่นวงนอกอยู่ครับ นี่ครับซ้ายของอามาน ซ้ายอีกทีหนึ่งครับซ้ายคืนครับเพชรสายฟ้าครับ เริ่มจะออกอาวุธมากขึ้นครับยกนี้
ขยับจะออกจะไม่ออกนะครับเพชรสายฟ้า หัวโอ้โหเข้าไปบริเวณข้อต่อครับ โดนเยอะๆแล้วก็มีมีฟีบนะครับแบบนี้ น่าจะเห็นเลยแหละครับเพชรสายฟ้าครับเจาะเข้าไปที่เดิมครับ ต้องถอยเลยครับอามาโมราดี้ครับ แหมเอาแข้งมาแลกหมัดแล้ว อย่าออกอาการนะครับอามานครับ เพชรสายฟ้าเอาตายนะโอ้ยหมัดมาแล้วครับโดนเข้าไปหนึ่งสองครับ
อืม อืม ดีครับหมัดดีนะครับอามานโมราดี ต้องระวังครับอ่ะแข้งติดบังครับ เพชรสายฟ้าแกใจเย็นเหลือเกินฮะค่อยๆเบียดค่อยๆชนครับ แข้งซ้ายครับมาแล้วครับจับในได้ ยังตีไม่ได้ครับ
วงในถือว่าป้องกันตัวดีนะครับอามาน น่าจะเล็งที่ขาซ้ายของอามานโมราดี้เลยครับหวดเข้าไปอีกแล้วครับ ค่อยๆสะสมทรัพย์ไปเรื่อยๆครับ ทนได้ก็ทนไปครับไม่มีปัญหาครับเพชรสายฟ้าบอกวันนี้เตะได้ทั้งคืนวงในกดมาครับแทงเข่าขวาสวยล็อกมากดมา ไม่ยังตีไม่ได้ครับหาเหลี่ยมครับ กรรมการแยกออกมาก่อน เริ่มมาใส่ความเก่าเริ่มมาใส่ประสบการณ์เลยครับเพชรสายฟ้าครับ อามานยิงหมัดหนึ่งสองมา โอ้ส่วนด้วยฮุกซ้ายดีครับ ปวดไปอีกแล้วเดี๋ยวดูครับว่าอามานโมราดี้นี่จะเปลี่ยนการ์ดไหมครับ เพราะถ้าโดนเจาะเยอะๆนี่จะต้องเอาขาขวานำเลยนะครับต้องเปลี่ยนเป็นมวยซ้ายอัตโนมัติ โดนแล้วมันเจ็บนี่มันจะทำให้ยืนไม่อยู่ครับการออกอาวุธแล้วน้ำหนักมันจะทำให้มันไม่ได้หนักเท่าที่ควรครับโอ้กระโดดเข่าลอยสวยครับ
อืม
อาศัยใหญ่เข้าบทเลยครับอามานครับ
นะดูจังหวะนี้ครับ ล็อกได้ครับแต่ว่าแม่ยังไม่ตี ขยับเดินต่อครับ ถอยมาทุบแม่ยังครับ ก็ ถือว่าเป็นเกมที่ค่อยๆเบียดนะครับเพราะว่าชกกันห้ายก ค่อยๆหาจังหวะออกอาวุธครับอาจจะไม่เร่งอะไรมากมายครับ นี่ฮะบล็อกหมัดได้ดีครับ ดูจังหวะนี้ จับซ้ายของอามานโมรดีครับ ตีเข่าครับ เอาละครับเริ่มตีครับวงในของเพชรสายฟ้า ช่วงปลายยกที่สองครับ หมดยกครับยกหน้ามามันกันต่อ
ผ่านไปแล้วสองยกนะครับแหมก็เริ่มจะแสดงความเก่าขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเพชรสายฟ้า ส่วนอามานโมราดี้นี่โอ้โหโดนเตะไปที่พับนอกหนักๆนี่เดี๋ยวต้องมาดูครับยกนี้จะแก้เกมยังไง นี่คือไฮไลท์ครับรวมๆครับยกที่สอง เนี่ยลูกเตะลูก แข้งขวานี่แหละครับ เตะอัดแบบหนักๆนี่ทำเอาบางจังหวะนี่อามานโมราดี้นี่เสียจังหวะไปครับ วงในครับตีได้คนละที นี่เดินลุยเข้าใส่นะครับแต่ก็แหมต้องตั้งรับเป็นพันละวันเลยครับสำหรับเพชรสายฟ้าครับ วันนี้นะครับรางวัลพิเศษจากแอนเตอร์ซินครับโดยบริษัทไทยนครพัฒนาจำกัดยังมีแจกอยู่เช่นเดิมนะครับ ใช้ศิลปะแม่ไม้มวยไทยน็อกไม่ว่าจะเป็นเตะก้านคอเข่าลอยศอกกลับทำได้รับไปเลย หนึ่งหมื่น บาทถ้าเป็นจระเข้ฟาดหางรับไปเลย สามหมื่น บาทจากแอนตาซินครับ
เอาละครับยกที่สามครับ เชื่อว่ายกนี้เพชรสายฟ้าจะต้อง เร่งเกมแล้วครับ ดูชั้นดูเชิงมาสองยกพอประมาณแล้วนะครับ ยกนี้นี่ ต้องขยับแล้วครับนี่ฮะค่อยๆเบียดเข้าไป เราดูว่าจะ ตะคุบวงในเลยหรือว่าจะเล่นวงนอกครับ แผนของเพชรสายฟ้า โอ้โหขานี่โปะวัสลีนเต็มไปหมดเลยฮะ ขาซ้ายของอามานครับ เอาละครับเริ่มจะเข้าไปคว้าแต่ยังคว้าไม่ติด
แตกที่ไม่ได้แตกเพราะหน้าหนาวนะครับแต่เพราะแข้งของเพชรสายฟ้านี่แหละครับ แข้งซ้ายของอามานโมราดี้ครับ ของวงในตีแล้วครับวงในของเพชรสายฟ้ามาแล้ว ตีได้ทีเดียวครับ นี่ครับโอ้พอขาซ้ายเจ็บในการออกอาวุธนี่มันจะมันจะเริ่มเก้ๆกังๆแล้วแหละครับ
อืม โอ้โหเข่านี้สวยครับอามาน เอาละครับ แหมเพชรสายฟ้าเองก็ต้องเร่งเกมให้เร็วขึ้นนะครับ ขาซ้ายของอามานนี่ เดี๋ยวดูว่าจะมีสับย้ำเข้าไปอีกหรือเปล่า มาแล้วครับแข้งซ้ายครับแล้วจับในนี่ครับกดมาครับล็อกมาไปครับ เริ่มจะเน้นแล้วครับเข่าของเพชรสายฟ้าครับ อ่ากระทุ้งไปสองที
มาเป็นคนละคนกับยกแรกยกสองเลยนะครับเพชรสายฟ้าครับเริ่มเปิดเกมจู่โจมโอ้โหเตะลอยเลยครับ ไม่ใช่โอเลี้ยงแต่ก็ยกล้อเลยครับอามานโมราดี้ครับ ยังไงครับ
เอาละครับถือว่า มาถูกทางแล้วหรือเปล่าครับทางด้านเพชรสายฟ้าดูครับแกใจเย็นจริงๆครับ ค่อยๆเบียดค่อยๆออกครับ เอาดูจังหวะนี้ ดูจังหวะวงในจะมีให้เห็นหรือเปล่าครับล็อกตีอีกไหม
เนี่ยแข้งขวาเริ่มจะไม่มีน้ำหนักแล้วนะครับอามานโมราดี้ครับเพราะว่าขาซ้ายเจ็บครับมันยืนไม่อยู่ทรงตัวไม่ได้ครับหมัดขวามาแล้วครับ โอ้โหค่อยๆเจาะค่อยๆย้ำค่อยๆเน้นครับ ไม่รีบร้อนเลยครับเพชรสายฟ้า เดินเบียดเข้าไปเตะขวาหลุดเจอโอ้โหหวดพับใน เริ่มจะมีเก้ๆกังๆแล้วล่ะครับอามานโมราดี้ นี่ครับคอยบล็อกหมัดบล็อกศอกไว้ครับ แล้วก็เดินเข้ามาหมัดขวาครับยังไม่โดน เดินเบียดเข้าไปครับเพชรสายฟ้าหวดไปอีกแล้วครับ พับนอก อ้าวโดนหมัดซ้ายหมัดหนึ่งครับแต่ว่าโอ้โหไม่รู้สึกครับเพชรสายฟ้า เก็บอาการดีเก็บทรงดีครับ
อืม นะดูครับสับไหมยังไม่สับครับต่อยหมัดครับแล้วจับในครับนี่ฮะแผนแผนของเพชรสายฟ้ายกนี้อือหือแต่เป็นติดเชือกครับกรรมการต้องนัดออกมา นี่ครับเตือนทั้งคู่ครับ เกี่ยวเชือกครับ แข้งซ้ายของเพชรสายฟ้า ซ้ายอีกทีหนึ่งครับหมัดของอามานครับอ่าแล้วครับล็อกได้ครับล็อกได้ตีครับกดมากดมาตีครับนี่แหละครับนี่คือเครื่องหมายการค้าของเพชรสายฟ้าครับ โอ้โหกระทุ้งหนักๆโหมตีเน้นๆเลยครับ ช่วงปลายยกที่สาม อ่าแล้วครับหมดยกครับ
เริ่มแสดงความเป็นเสือร้ายออกมาเรื่อยๆเลยนะครับเพชรสายฟ้าครับยกที่แล้วเนี่ยโหเลยเอาอามาโบรดี้นี่นะครับพอกเข้าไปครับวาสลีนครับมีเท่าไหร่ก็โปะให้หมดครับแต่ว่าตัวเองยังยิ้มอยู่ครับ ไปดูไฮไลท์เลยครับยกที่สามที่ผ่านมา จ่อเข้าไปนี่เลยครับเน้นๆครับ เตะใช้แบบหลังเท้าครับอัดเข้าไป แล้วจากนั้นครับวงในครับอาวุธถนัดของเพชรสายฟ้าก็เริ่มจะมาลูกนี้ เตะทำเอาโมราดี้นี่เสียหลักล้มลงไปครับ โอ้โหอัดไปตึงหัวเข่าเนี่ยเลยครับ
อืมยกล้อเลยครับ นี่ครับก็พยายามซ้ำไปที่ขาซ้ายครับของโมราดี้ครับ แล้วก็วงในนี่โหเวลาแกล็อกเข้าข้อนี่เด้งตีได้ชัดเหลือเกินแล้วครับทางด้านเพชรสายฟ้า อ่าแล้วครับยิ่งมากยกก็ยิ่งเข้มข้นครับคู่นี้ครับ ยกที่สี่ครับ ยกต่อไป ยังคงเป็นแผนเดิมหรือเปล่าครับสำหรับเพชรสายฟ้า ส่วนอามานโมราดี้นี่แน่จังหวะ หมัดนี่ยังอันตรายอยู่นะครับยังประมาทไม่ได้ครับเพชรสายฟ้า
ค่อยๆนวดตัวจริงเลยเลยครับเพชรสายฟ้าครับนวดมาเรื่อยๆครับหนึ่ง สอง สามครับยกสี่โอ้ยโดนหมัดขวาครับหน้าหงายครับแม่ ไปเผลอนิดเดียวครับโมราดี้นี่เล่นซะต้นยกหน้าหงายเลย อ่ะต้องกาต้องบังดีๆครับกลับมาอยู่ในเกมตัวเองครับ ไต่ขวาครับโอ้ต้องระวังหมัดสวนครับช่วงจังหวะเข้าไป
อืมเสียหลักเล็กน้อยครับมาแล้วครับเน้นหมัด แต่วัดยังไม่แม่นครับ นี่ครับหวดเน้นๆครับขาซ้าย ก็ยังดูมีอาการเจ็บให้เห็นนะครับ อามานโมราดี้ครับ นี่ครับสับอีกทีหนึ่งครับ โอ้โหดูครับว่าจะทนได้ขนาดไหน
โอ้ถ้าแกเตะเน้นๆนี่น่ากลัวจริงๆครับเพชรสายฟ้า ต้องสู้ด้วยหมัดนะครับอามาโมราดี้ต้องรีบปิดฉากแล้วล่ะครับอ้าวโอ้ได้หมัดซ้ายครับ โอ้ได้ใจครับตอนนี้อามาโมราดี้สาวหมัดใหญ่ครับแข่งซ้ายไปครับเพชรสายฟ้า แหมแต่ว่าต่อยคล่อมไปหมดครับเพชรสายฟ้าล็อกไว้ล็อกไว้ก่อนครับ อือหื ม
ดูครับยังคงพยายามอยู่ครับเน้นหมัดครับ โมราดี้ เดี๋ยวดูว่าจะต่อยโดนหรือไม่โดนครับ นี่ครับพอเจอล็อกคอก็โหมตีเน้นๆเลยครับ ลูกแข็งแรงของเพชรสายฟ้า ดูครับว่าจะมี แรงฮึดได้ขนาดไหนครับโมราดี้ครับ เตะหลุดแล้วก็โดนจับจับแล้วจังหวะนี้กดมา กดมาแล้วก็ยัดเข่าเข้าไปครับ
แม่มาเจอลูกประสบการณ์ของเพชรสายฟ้านี่โมราดี้นี้ไปไม่เป็นเลยครับ เข้าไปครับเจอแข้งซ้ายอีกแล้ว แม่จะเอายังไงดีครับอามานโมราดี้ อยากจะเข้าไปอยู่ใกล้ๆแบบไม่เจ็บตัวครับ เอาเตะหลุดดีครับ ได้หมัดครับไปปลายหมัด เพชรสายฟ้าหมุนออกมา ไปขวาครับแข้งขวานี่มันไม่มีน้ำหนักนะครับพอขาซ้ายมันเจ็บครับ ยืนแล้วก็แรงส่งออกมานี่มันไม่ได้เต็มร้อย
อืม ดูดูช้าลงไปครับ โมราดี้ครับ หมัดวันนี้นี่แม่ต่อยไม่ค่อยโดนครับทำงานไม่ได้ผล แต่ยังมีเวลาครับปลายยกที่สี่ ดูว่าจะมีฮึดไหม พยายามงัดศอกครับแต่ว่าก็ได้ทีเดียว ดูว่าจะมีอะไรให้เห็นอีกไหมครับ แข้งของ เพชรสายฟ้าครับ จับได้วงใน พยายามจะกระโดดเข่าลอยเลยครับ แล้วก็รวบเอาไว้
โอ้โหเจอเกมแบบนี้อึดอัดเลยครับอามานโมราดี้โอ้โห มีเลือดหรือเปล่าครับแหมเรายังเห็นไม่ชัดครับมุมมันมืด ค่อยๆย่องเข้าไปครับอามานโมราดี้ครับ หมดยกที่สี่ครับ กลับมาที่เวทีลุมพินีมวยไทยอารีนาครับ สี่ยกผ่านไปโอ้แตกครับบริเวณใต้ตาครับใต้ตาซ้ายครับโหนกแก้ม ทำอยู่ดีๆครับมีแผลกลับบ้านซะได้ครับเห็นอย่างนี้อามานโมราดี้น่าจะคึกคักเลยครับ
ไม่รู้ไปแตกตอนไหนเนี่ยเดี๋ยวไปดูไฮไลท์หน่อยครับยกที่ผ่านมา เหมือนจะไม่มีอะไรนะครับลูกเกม แต่ว่าโอ้โหได้แผลจนได้ครับเพชรสายฟ้าครับเดี๋ยวดูว่าเป็นช็อตไหนยังไงครับหมัดชุดของโมราดี้ครับ ดูครับว่าช็อตไหนครับ นี่ฮะดวลหมัดครับ จังหวะเตะแล้วก็ ยังครับ
โอ้โหน่าจะตรงนี้หรือเปล่าครับ
จังหวะนี้หรือเปล่าครับ ดูอีกมุมหนึ่งครับ จังหวะไหนที่แตกครับ อืมก็ยังไม่ชัดครับมุมนี้ อ่ะ แต่ที่แน่ๆแผลพอสมควรเลยนะ
ครับ
อืม
อ่ะพี่เตะขาผมได้ผมก็ฝากรอยแผลบนหน้าพี่ได้ครับ อามานโมราดี้ว่าไว้อย่างนั้น อ่าเกมก็ ดำเนินมาถึงยกสุดท้ายนะครับยกที่ห้านะครับ สำหรับคู่เอกในวันนี้ ดูครับว่ายกห้านี้ใครจะมีไม้เด็ดอะไรงัดออกมาครับ ไต่ขวาอัดไปเลยครับเพชรสายฟ้า แม่ส่วนอามาโมราดีนี่ความหวังก็น่าจะฝากไว้ที่กำปั้นและก็ศอกแล้วครับ โอ้แต่ว่าขยับเตะนี่อามาโมราดีนี่ถอยกรูดเลยครับ ขยับเดินหน้าเข้าไป
มาดูว่าแผลของเพชรสายฟ้าครับ จะเป็นอุปสรรคขนาดไหนครับ มาแตกปลายยกสี่เอาละครับต้องเร่งนะครับทางด้านโมโรดี้ครับ ต้องเปิดแผลให้ใหญ่ขึ้นครับ แข้งซ้ายสาดไป เพชรสายฟ้าเองก็ต่อยแบบ ประคองประคองครับมีโต้ตลอด แข้งซ้ายแข้งขวาครับสาดไป
อย่างว่าครับถ้าไปคลุกวงในอะไรอีกนี่เสียวแผลมันจะเวอะเลยครับเพชรสายฟ้าก็อาจจะต้องเน้นวงนอกเลยครับ โมราดี้ก็หาจังหวะเข้ามาครับต่อยหมัดซ้ายเข้าหน้าคลุกวงในแล้วโอ้โหโดดข่มเลยครับเอาเหวี่ยงล้มลงไป
แม่ทุ่มลงไปเลยครับ อ่าต้องลุยต่อครับโมราดี้ครับ แม่ต้องต้องคึกคักกว่านี้หน่อยครับยกสุดท้ายแล้วครับ ในขณะที่เพชรสายฟ้าก็ ชกแบบระมัดระวังครับ แผลที่ ตัวเองแตกนี่ก็ถือว่าแผลใหญ่พอสมควรครับแต่โชคดีที่เลือด ไหลออกไม่เยอะนะครับ นี่ครับห่มตีไปอีกชุดหนึ่ง
วงในนี้ต้องล็อกแบบนี้ครับล็อกให้แน่นครับอย่าให้โมราดี้นี่มีศอกสะบัดมาได้ ก็ยังคงลุกไล่เข้าหาเอาประสานคนละแข้งครับกดลงมาครับโมราดี้กรรมการแยกออกมา ไม่ขยับไม่เร่งเลยครับโมราดี้ครับเอาหลุดครับได้หมัดขวามาหมัดหนึ่ง แต่ไปปั๊มวงในสู้กับเพชรสายฟ้านี่เหนื่อยหน่อยครับ
ครับ ช่วง ปลายยกแล้วครับ ยกที่ห้ายกสุดท้าย ดูว่าจะมีแรงเหลือเยอะขนาดไหนครับ อ่าแล้วครับพยายามต่อยหมัดชุดจะงัดอีกไหมแหมยังได้จังหวะงัดศอกครับ
ไปชูไม้ชูมือมั่นใจอะไรครับอามาโมราดี้ครับ โดนเททิ้งลงไปอีก ต้องมีสมาธิกับเกมครับ เอาละครับเตะซ้ายต่อไปปลายแข้งครับเพชรสายฟ้า หลุดครับเจอรวบหลัง เผาเวลาไปได้อีกแป๊บหนึ่ง
ครับ ปลายยกแล้วครับคู่เอกประจำสัปดาห์นี้ครับ เพชรสายฟ้าจากร้อยเอ็ดนะครับอามาโมโรดี้จากอิหร่าน ดูเหมือนว่าจะ ไม่มีอะไรแล้วนะครับช่วงปลายยกสุดท้ายเตะหลุดครับ จังหวะช้ากว่าครับวันนี้โมโรดี้ อะไรครับหมดยกสุดท้ายครับ
ก็ถือว่าสู้กันได้สมศักดิ์ศรีคู่เอกในวันนี้นะครับ ต้องปรบมือให้เลยครับทั้งเพชรสายฟ้าสจวิชิตแปดริ้วและอามันโมราดีจากอิหร่านครับ ไปดูไฮไลท์ครับยกสุดท้าย แม่อย่างว่าครับเพชรสายฟ้ามีแผลแตกครับอาจจะยังไม่อยากเปิดเกมลุยครับ นี่ครับล็อกตีแบบเน้นๆครับ เป็นการกันศอกของโมราดี้ไปในตัว ก็ต้องชื่นชมชื่นชมนักมวยอิหร่านด้วยนะครับ ก็ยังเดินสู้เดินต่อยนะครับจนถึงวินาทีสุดท้าย แต่ว่าเชื่อว่าขาซ้ายนี่น่าจะเจ็บแล้วนะครับโมราดี้ ใครจะเป็นผู้ชนะครับไปพบกับคุณแมทธิวดีเลยครับ
And ladies and gentlemen, our sixth fight of the evening here has ended, going all five rounds of Muay Thai. Let's find out who the winner is. และสำหรับคู่ หก ในวันนี้ครับ ชกกันครบทั้ง ห้า ยก เรามาดูผู้ชนะครับ Ladies and gentlemen, the winner from the blue corner, Iran, Amar Moradi. ยินดีด้วยครับ นักชกวัย ยี่สิบ ปีจากประเทศอิหร่านครับ มาแบบฟิตปังครับ คว้าชัยชนะกลับบ้านไปในคู่ หก วันนี้ครับ